Doctor Strange จากปี สองพันสิบหก ถือว่าเป็นภาพยนตร์หมุดหมายสำคัญเรื่องหนึ่งของจักรวาล เอ็ม ซี ยู เพราะมันคือการเล่าเรื่องที่จะทำให้เกิดผลกระทบระยะยาวในจักรวาลได้แบบไม่น่าเชื่อ เนื่องจากโลกเวทมนต์และมิติปริศนากำลังจะมีบทบาทสำคัญ เพื่อเปิดทางให้เราได้เจออะไรใหม่ๆใน เอ็ม ซี ยู แถมนี่ยังเป็นครั้งแรกที่หมอแปลกคนนี้กำลังจะได้มีภาพยนตร์ live action เป็นของตัวเองด้วย ความหวือหวาและความน่าสนใจของภาพยนตร์ จึงทำให้แฟนๆ เฝ้ารอที่จะได้ชมฮีโร่คนนี้ในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างมาก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาย้อนความทรงจำกันสักหน่อยดีกว่า ว่าใน Doctor Strange จากปี สองพันสิบหก จะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ และมีจุดไหนที่หลายๆคนอาจจะพลาดไปในตอนที่ได้รับชมมันกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์และซีรีส์จากจักรวาล เอ็ม ซี ยู ที่ผ่านมาแล้วหลายๆเรื่อง หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชเกือบจะไม่มารับบทนี้แล้ว หากย้อนไปในช่วงที่มีข่าวว่า Doctor Strange กำลังจะถูกสร้างเป็นฉบับภาพยนตร์ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู เพื่อที่จะได้เอาตัวละครนี้มาเปิดเรื่องราวจักรวาลใหม่ๆให้กับฮีโร่คนอื่นๆ กระแสข่าวก็โหมหนักมากว่านักแสดงที่จะมาเล่นเป็นหมอแปลกนั้น ก็น่าจะเป็นจอห์นนี่เดปหรือไม่ก็เคียนูรีฟจากคาแรคเตอร์ที่เหมาะสมสุดๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วทีมงานของ Marvel ก็ได้ลงมติว่าเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชคนนี้นี่แหละที่เหมาะกับบทบาทนี้ที่สุด และขึ้นมาเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งทันที แต่ทางเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชก็เลือกที่จะปฏิเสธไปก่อน เพราะเขาต้องการจะไปทุ่มเทให้กับการแสดงละครเวทีอย่างเฮมเล็ตแทน ตัวเลือกที่สองอย่างวาควินฟินิกจึงผุดขึ้นมาอีกคน แต่นักแสดงคนนี้ก็เลือกที่จะปฏิเสธ เนื่องจากเขามองว่าจักรวาลมาเวลจะไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการในการแสดงของเขาได้ วาควินจึงหลุดแผนออกไป ก่อนจะกลายไปเป็นโจ๊กเกอร์ให้กับทาง ดี ซี แทน จนท้ายที่สุดแผนการถ่ายทำภาพยนตร์ Doctor Strange ก็โดนเลื่อนไปไกลมากๆ เลยทำให้เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชว่างพอที่จะมารับบทนี้ ก่อนจะกลายเป็นตัวเลือกที่ลงตัวมากที่สุดเท่าที่มาเวลเคยเลือกมา แรงบันดาลใจมาจากแอนิเมชันแฟนตาเซีย ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าแรงบันดาลใจการถ่ายภาพในภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยฉากอันตรการตา และท้าทายความเป็นจริงทุกอย่างที่ผู้ชมเคยเห็นมา จะมีแรงบันดาลใจมาจากแอนิเมชันเรื่องแฟนตาเซียของดิสนีย์โดยผู้กำกับภาพอย่างเบนเดวิสก็ได้ระบุเอาไว้ว่าการที่เขาเอาแฟนตาเซียมาเป็นแรงบันดาลใจ นั่นก็เพราะว่าในแอนิเมชันเรื่องนี้มันทำให้เขาล่องลอย และเคลิบเคลิ้มไปกับความเหนือจริงที่ยากเกินจะคาดเดามากๆ ฉากคามิโอของสแตนลีย์ถูกกำกับโดยเจมส์กัน ใน Doctor Strange ก็แน่นอนว่าเราจะต้องได้เห็นคามิโออย่างสแตนลีย์ที่ยังไงเขาก็จะต้องปรากฏตัวออกมาอยู่แล้ว แถมเขายังโผล่มาในฉากที่สแตนและมอร์โดลอยไปติดรถบัสจนได้เห็นสแตนลีย์อ่านหนังสือ The Doors of Perception ของ Aldous Huxley ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่อีก แต่รู้หรือไม่ว่าฉากดังกล่าว มันก็มาจากฝีมือการกำกับของเจมส์กันผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Guardian of the Galaxy นั่นเอง เนื่องจากสแตนลีย์กำลังเข้ามาเหมาคิวถ่ายฉากคามิโอหลายๆเรื่องในวันเดียวกันพอดี เขาจึงถือโอกาสเข้ามาถ่ายต่อ หลังจากไปถ่ายเป็นคามิโอตอนเจอ The Watcher ใน Guardian of the Galaxy Volume ทู ส่วนอีกเรื่องที่มีการคาดเดาว่าน่าจะถูกถ่ายในวันเดียวกัน ก็คือฉากที่เขาโผล่มาเป็นคามิโอใน Spider-Man Homecoming มีนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์มาช่วยงานเบื้องหลังให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ ดูเหมือนว่าคราวนี้ทางมาเวลจะลงทุนในการเนรมิตโลกเวทมนต์และมิติสุดพิศวงใน Doctor Strange ไม่น้อยเลย เพราะนอกจากพวกเขาจะไปดึงตัวผู้กำกับสายสยองขวัญอย่างสกอตต์เดริกสันมาทำงานแล้ว พวกเขาก็ยังไปดึงนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์อย่างอดัมแฟรงค์มาช่วยออกแบบงานสร้างด้วย ทั้งการช่วยทีมผู้สร้างหาวิธีวาดภาพมนุษย์ที่กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงของเวลาและพื้นที่ เพื่อให้ตรงกับทฤษฎีต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมามากที่สุด ทั้งนี้อดัมแฟรงก์ก็ยังเข้าไปช่วยออกแบบฉากสนทนาและเมืองอันบิดเบี้ยวเป็นรูปเลขาคณิต ซึ่งงานสร้างพวกนี้เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานศิลปะของมาริต โกเนเลส เอเชอร์ที่เคยถูกเอาไปใช้ใน Inception มาแล้ว ทุกสิ่งที่เราได้เห็นในเรื่องนั้น จึงมีการอ้างอิงมาจากเรื่องราวจริงๆแทบจะทั้งหมดไม่ได้แต่งขึ้นมาลอยๆเพียงเท่านั้น ฮันนิบาล เล็กสเตอร์ เหลือเชื่อเหมือนกันว่านอกจากประเด็นที่ว่าเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชจะเป็นนักแสดงที่เคยรับบทเชอร์ล็อกโฮมคนที่สองที่ได้เข้ามาในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ตามรอยต่อจากโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์วายร้ายของ Doctor Strange อย่างแมดมิคเคเซนก็ได้กลายเป็นนักแสดงอีกคนที่เคยรับบทเป็นหมอโรคจิตฮันนิบาล เล็กสเตอร์คนที่สองที่เข้ามาในจักรวาล เอ็ม ซี ยู เหมือนกัน เนื่องจากเขาเคยเข้าไปรับบทบาทเป็นฮันนิบาลในซีรีส์เดี่ยวของ เอ็น บี ซี มาแล้ว โดยฮันนิบาลคนก่อนหน้าที่เข้ามาก็คือแอนโทนี ฮอปกินที่รับบทเป็นโอดินและถ้าหากนับรวมทั้งหมดจริงๆ หลังจากการปรากฏตัวของ Professor X แมดมิคเคเซนจะถือว่าเป็นคนที่เคยรับบทเป็นฮันนิบาล เล็กสเตอร์คนที่สามที่ได้เข้ามาในจักรวาล เอ็ม ซี ยู เพราะในภาพยนตร์เรื่อง เอ็กซ์ ทู X-Men United จากปี สองพันสาม นักแสดงอย่างไบรอัน คอกที่เคยรับบทเป็นฮันนิบาลในภาพยนตร์ Manhunter ก็ได้เข้ามาจอยในโลกของ X-Men ก่อนเป็นคนแรกแล้ว โอกาสที่ยังไม่สายของเรเชล แม็กอาดัมส์ ถือว่าเป็นเรื่องที่เกือบไปแล้วเหมือนกันสำหรับนักแสดงสาวอย่างเรเชล แม็กอาดัมส์ที่จริงๆก่อนหน้าที่เธอจะเข้ามารับบทเป็นคริสติน พอลเมอร์เธอเองก็เคยได้รับการชักชวนจากจอห์น แฟบโรให้เข้ามารับบทเป็นเปเปอร์พอตใน Iron Man มาแล้วแต่เธอก็เลือกจะปัดบทนั้นทิ้งไปเพราะคิดว่าในตอนนั้นทาง เอ็ม ซี ยู อาจจะยังไม่มีอิทธิพลในโลกภาพยนตร์มากพอแต่พอมาในปี สองพันสิบหก ที่ทาง Marvel ประสบความสำเร็จและครองตลาดไปทั่วโลกแล้วเรเชล แม็กอาดัมส์ก็ไม่รีรอที่จะตอบรับคำเชิญให้มาเล่น Doctor Strange ทันทีเพราะเธอคิดว่าหากไม่คว้าโอกาสนี้เอาไว้มันก็คงยากที่จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลแล้วและก็น่าสนใจเหมือนกันว่าถ้าหากเธอตอบรับบท Pepper Potts ไปในตอนแรกป่านนี้เธอก็คงจะได้สวมชุดเกราะ Red Cube Suit ใน Avengers Endgame ไปแล้ว วง Pink Floyd ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องราวของอาการมึนเมาจากยา แอล เอส ดี และดนตรีไซเคเดลิกจากยุค เจ็ดสิบ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจหลายๆอย่างของ Doctor Strange แถมในภาพยนตร์ก็ยังมีการอ้างอิงไปถึงวงร็อกระดับตำนานอย่าง Pink Floyd อีกด้วย ทั้งในตอนที่ Doctor Strange กำลังตัดสินใจว่าจะใส่นาฬิกาเรือนไหน เสียงเพลงของวง Pink Floyd อย่าง Interstellar Overdrive ก็จะดังขึ้นมาพอดี และก็ยังมีฉากที่สเตรนจ์กำลังสวมเสื้อลาย The Madcap Laugh ที่เป็นปกอัลบั้มของวง ในตอนที่คริสตินเข้ามาหาเขาที่คอนโดและโดนไล่ออกไป กลับกันในยุคอดีตทาง Pink Floyd เองก็เคยเอางานของ Doctor Strange ไปใช้เหมือนกัน เพราะอัลบั้ม A Saucerful of Secrets ของ Pink Floyd ที่วางขายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะมีภาพของ Sorcerer Supreme ที่นำมาจาก comic Doctor Strange Tales ฉบับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซึ่งถูกเอาไปดัดแปลงเป็นปกอัลบั้มของวง น้องสาวของ Doctor Strange อันที่จริงในตอนแรกภาพยนตร์จะมีการโชว์ฉากในอดีตที่เป็นเรื่องราวการเสียชีวิตของดอนน่า น้องสาวของสเตรนจ์ปรากฏออกมาด้วย เพื่อทำให้ผู้ชมได้รู้ว่าทำไมสเตรนจ์ถึงเลือกที่จะมาเป็นหมอ โดยสาเหตุก็จะมาจากการที่ดอนน่านั้นจะจมน้ำและสเตรนจ์จะเข้าไปช่วยน้องไม่ทันนั่นเอง ซึ่งประเด็นนี้เราก็ต้องรอไปจนถึงช่วงภาคต่อเลยทีเดียว กว่าที่จะมีการเอ่ยเรื่องราวเหล่านี้ออกมา แถมอันที่จริงแล้วทางกองถ่าย ก็ได้มีการถ่ายทำฉากย้อนอดีตดังกล่าวไปแล้ว โดยจะมีนักแสดงอย่างลูลูวิลสันเข้ามารับบทเป็นดอนน่าและมีการถ่ายทำเนื้อหาสำคัญบางส่วนมากกว่านั้น แต่เนื่องจากปัญหาต่างๆของภาพยนตร์ที่ไม่ลงตัว ฉากทั้งหมดจึงถูกตัดออกไป และกลายเป็น footage ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นเลย The Ancient One แน่นอนว่าหนึ่งในประเด็นที่มีการถกเถียงกันมากที่สุดของภาพยนตร์ ก็คงจะเป็นการเอานักแสดงชาวอังกฤษอย่างทิลดาสวินตันมารับบทเป็น Ancient One ทางทางที่ตัวละครนี้ใน comic เป็นชาวเอเชียและเป็นผู้ชาย และแม้ว่าทางทิลดาจะทำหน้าที่ตัวเองได้ดีแค่ไหน แต่เธอก็ยังหนีไม่พ้นดราม่าที่มาเวลพยายามจะทำให้บทบาทของผู้หญิงเด่นขึ้นมาแบบแปลกๆ แต่ทางเควินไฟกีและสกอตต์เดริกสันก็ได้เอ่ยออกมาว่าพวกเขาไม่ต้องการให้ตัวละครยึดติดกับแบบแผนเดิมเกินไป และก็ไม่จำเป็นเลยที่ตัวละครนั้นจะเป็นชาวเอเชีย นั่นเลยทำให้ไอเดียแรกๆที่พวกเขาคิดขึ้นมา ก็คือตัวละครนี้อาจจะเป็นชาวเอเชียหรือเป็นคนเชื้อชาติอื่นก็ได้ นักแสดงที่ถูกเล็งเข้ามารับบทจึงมีกระทั่งชื่อของมอร์แกนฟรีแมน บิลไนและเคนวาตานาเบ้ปรากฏออกมา Doctor Strange ยุค เก้าสิบ ถือว่าเป็นเรื่องที่แฟนๆ หลายคนอยากจะเห็นมากที่สุดเลย เพราะจริงๆ แล้ว Doctor Strange ในปี สองพันสิบหก ไม่ใช่การพยายามสร้างให้ฮีโร่คนนี้ออกมาเป็นภาพยนตร์ครั้งแรก แต่ต้องย้อนไปไกลถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เลยทีเดียว โดยในตอนนั้น Doctor Strange ก็เกือบจะถูกสร้างโดยผู้กำกับดีกรีรางวัลออสการ์และมีความเชี่ยวชาญด้านสัตว์ประหลาดอย่างกิลเยโม เดลโทโรเข้ามากำกับ แถมยังจะได้เจ้าพ่อภาพยนตร์สยองขวัญผู้สร้างเฟรดดี้ครูเกอร์อย่างเวสคราเวนมาดูแลงานให้ ซึ่งก็แน่นอนว่าในยุคนั้น ภาพยนตร์จะถูกสร้างมาแบบ stand alone ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร แต่แฟนๆที่เฝ้ารอก็ต้องพบกับความผิดหวังจนได้ เนื่องจากแผนงานไม่มีความคืบหน้า และเมื่อรอมาถึงปี สองพันหนึ่ง งานก็ถูกส่งต่อมาให้เดวิดเอสโกเยอร์ที่กำลังเตรียมเขียนบทและกำกับ แต่แผนก็ล่มอีก จนกิลเยโมเดลโทโรเองก็ขอบายโครงการนี้ไปในปี สองพันแปด ชนิดที่ว่าขอลาขาดไปเลย หลายๆคนจึงเสียดายเป็นอย่างมาก ว่าทำไมโปรเจกต์นี้มันถึงไม่เกิดขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะได้ดู Doctor Strange เวอร์ชันที่โหดและบ้าคลั่งกว่านี้แล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นสกอตต์เดริกสันนี่แหละ ที่ลงทุนทำวิดีโอคอนเซปต์ไปขายงานให้กับทางมาเวลซึ่งกำลังวางแผนจะเอาฮีโร่คนนี้เข้า เอ็ม ซี ยู เขาจึงได้รับงานกำกับชิ้นนี้ไปในที่สุด โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการหวนกลับไปดูจุดสังเกตในภาพยนตร์ Doctor Strange จากปี สองพันสิบหก ที่ในเวลานั้นก็ต้องบอกกันเลย วันนี้เป็นภาพยนตร์ที่แฟนๆ หลายๆคน เฝ้ารอที่จะให้เกิดขึ้นมานานมากๆ และการที่มาเวลได้นักแสดงที่ลงตัวกับบทบาท อย่างเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชเข้ามารับบท ก็ถือว่าเป็นการค้นพบขุมทรัพย์สำคัญ ที่จะทำให้จักรวาลเดินหน้าต่อไปด้วยความแปลกใหม่ ในปัจจุบันนี้แฟรนไชส์ Doctor Strange จึงกลายมาเป็นหนึ่งในกระดูกสันหลังของ เอ็ม ซี ยู ที่จะขาดไปไม่ได้ เทียบเท่ากับที่ Iron Man เคยทำไว้ในอดีต แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ หรือมีส่วนไหนที่ตัวเองประทับใจในภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange จากปี สองพันสิบหก นอกเหนือจากที่พวกเรานำเสนอไป ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ